สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้อง น้องพรสวรรค์ใช่ไหมครับ น้องพรสวรรค์เนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีจ้ะ สวัสดีอยู่กับพี่เจ พี่เจ อ่า นี่ก็เป็นดีดีข้าวหมกไก่เนาะ ดีดี chicken ก็มี อ่า chicken ทอด chicken ต้มเนาะ อร่อยอยู่กับร้านบางนะ วันนี้ก็พี่เจก็อยู่กับร้าน อ่า บางข้าวหมกไก่ทอดอิสลามครับ กล่องละห้าสิบบาท สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ Hello hi my name is Jay from Thailand For this is chicken fry ทอด ว้าวว้าวว้าว อร่อย อร่อย yummy สวัสดีครับ สวัสดี ก็แดดมันยังร้อนๆเนาะ พี่เจอยู่ที่ตลาดนะทุกคน น้องอ๋อม สวัสดีครับ อยู่กับพี่เจนะฮะ น้องอ่าพรสวรรค์นะครับ น้องพรสวรรค์ สวัสดีครับทุกคน กับพี่เจเนาะ ก็มีอ่า ร้านค้าก็มาขายของ อียะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ อ่า น้องเดคูพี่อานะ สวัสดีครับ ต้องต้องที่บ้านพี่เจเนาะ ต้องที่บ้านพี่เจ ดีดีเคนะบ้านพี่เจมีอยู่ <laughs> ไอตัวเขียวนั่นไง สวัสดี พี่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม โรงเรียนหนูอบรม น้องพรสวรรค์บอก ก็ครับผมสิบบาทครับพี่ พี่เจก็มีของมาขายนะ สิบบาทพี่สิบบาทสิบบาททุกอย่างเลยอันไหนโอเค อันไหนเลยพี่ ก็มีผักมาขายนะ
สิบบาทจ้า
เดี๋ยวใส่ถุงให้พี่ใส่ถุงว่า อ่า เดี๋ยวใส่ถุง ก็มีทุกอย่างสิบบาทนะครับ พี่เจขายก็เป็นพวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีผักมาขายเนาะ สวัสดีครับทุกคน Hello Hi my name is J อ่า ten ten บาท อ่า ten บาทสิบบาททุกคน น้องเอ็มคัฟเวอร์สวัสดีครับ เอ็มคัฟเวอร์สวัสดีครับผม นี่ช่องดัง สวัสดีครับพี่เอ็ม สวัสดีครับ ผมก็มาขายของครับผม มาขายของอ่า บ่ายๆเนาะ น้องยูสวัสดีครับ ก็อ่า เขาเรียกอะไรอะมะเฟืองใช่ไหมมะเฟืองสิบบาทครับ นี่ก็เป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเนี่ยครับ เป็นเครื่องต้มยำเนาะ ก็สิบบาทพี่เจมาขายก็มีมะมะเขือเนาะมะเขืออ่อนๆก็สิบบาทเหมือนกันครับ น้องไนท์สวัสดี น้องยูสวัสดีครับผม ปังปังครับ ขอบคุณครับพี่เอ็มขอบคุณมากครับผม พี่เอ็มก็อ่ายูทูบเบอร์นะครับ ชื่อดังเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมผมนะครับ ขอบคุณมากๆน้องไนท์สวัสดีครับ ก็ผมก็อยู่ที่ตลาดครับผมก็อ่ามาขายผักบ้างขายเสื้อผ้าบ้างครับผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ นี่ก็บรรยากาศตลาดเนาะยามเย็นๆทุกคน อ่าบรรยากาศยามเย็นๆก็มีอ่า